นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็อยากจะแชร์ประมาณนี้ใครที่ถามหลังไมค์ไก่ตอบให้แล้วนะจ๊ะส่วนอินทรีย์อ่า
เดี๋ยวของโค้ชของโค้ชของโค้ชไก่ก็ทำให้เป็นตัวอย่างไปเลยนะทำให้เป็นตัวอย่างเลยว่า
ได้เลย
ลดต้นทุนนะคือคนที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะนะใช้ไฮนี่แหละกับสารอินทรีย์นี่แหละจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อต้องการที่เขาเรียกว่าลดสารพิษมลพิษนะในการปลูกทุเรียนนะต่อไปก็ทุเรียนของโค้ชไก่น่าจะได้ขายในนี้นะ <laughs> ปลอดสารพิษนะ
ค่ะแล้วเรื่องที่สองนะคะเรื่องที่สองที่อยากจะพูดถึงเอนไซม์เนี่ยเอนไซม์ตัวนี้นะคะขายมาแล้วประมาณสามสิบปีแต่ที่เขาพัฒนาสูตรเนี่ยประมาณแปดปีแล้วไก่เนี่ยได้กินยาตัวนี้มาตั้งแต่ปีสี่ ปีห้าสี่นะคะได้ทานยาตัวนี้แต่อยู่ๆมันหายไปจากระบบก็เพราะว่าบริษัทนั้นปิดไปไก่ก็เลยไม่ได้ทานหลังจากนั้นก็เราหาซื้อไม่ได้นะคะแต่อยู่ๆก็ท่านประธานไปเอามาทำให้เราโอ้มันมาอีกแล้วเหรอเนี่ยดีใจจังอะไรตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นเพราะเราเคยใช้เลยได้ได้รับผลการตอบของเราเนี่ยคือตอนที่ใส่ทานเนี่ยไก่จะไม่มีอาการป่วยเลย ไก่ไม่เคยป่วยเลยผมได้ตรงว่าเมื่อก่อนเนี่ยหวัดหวดไม่เป็นเลยแต่พอตอนนั้นมันหายไปจากระบบอะเราก็เลยไม่ได้ใช้แต่วันนี้โชคดีนะคะท่านประธานเอาเข้ามาแล้วมันเป็นน้ำผักสกัดเย็นค่ะใช้เคมีไม่ไม่ไม่ใช้เครื่องไม่ใช้คนเลยใช้เครื่องจักรในการสกัดประมาณอ่าประมาณห้าสิบกิโล ต่อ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  ห้าพันโลเนี่ยจะได้นิดเดียวเองปริมาณนะคะเขาเรียกว่า การสกัดเย็นโดยใช้ระบบเย็นนะคะแต่ก็เลยอยากบอกทุกคนว่าเราโชคดีแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยตอนนี้ไก่ปลูกผักในกระถางนะคะปลูกพอดีไก่ไปขอนแก่นมาไปนอนกับน้องพรและไปเห็นน้องพรเนี่ยใช้กระถางปลูกหมดเลยนะแล้วเขามีเก็บกินได้ทุกวันเลยผักอ่ะแล้วเราใช้ปุ๋ยของใครเนี่ยมันจะงามมากมันจะน่ากินมันสดชื่นมันกรอบอะค่ะพอเด็ดมากินแล้วมันจะกรอบผักคะน้าเออกวางตุ้งอะไรเงี้ยค่ะ กวางตุ้งผักกาดเนี่ยมันจะกรอบอร่อยนะคะอร่อยมากๆนี่คือสิ่งที่เราอ่ะโชคดีนะคะที่เราอยู่ที่นี่ลองดูนะคะไก่เชื่อมั่นนะคะว่าไฮเนี่ยจะเติบโตแน่นอนหลังจากที่เครื่องเครื่องมาเครื่องเครื่องสปาเท้าเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของเรานะคะที่เราจะไปบอกคนได้ว่าเนี่ยเครื่องเราเนี่ยไก่เนี่ยเป็นคนที่ ไม่ปิดกั้นในเรื่องใครเชิญไปไหนไปหมดไปฟังไปดูว่าเออแล้วมาเปรียบเทียบกับของเราว่าเออของเรามีดีกว่าคนอื่นนะแต่บางคนคิดว่าเราไปเปิดตัวที่โน่นเปิดตัวที่นี่แต่จริงๆแล้วไก่ไปเพื่อให้พิสูจน์ว่า ไก่จะได้พูดกับทีมงานเต็มปากว่าของเราดีจริงๆเชื่อเถอะคุณไม่ต้องไปไหนเถอะเพราะว่าฉันเนี่ยไปดูมาแล้วไปดูทุกที่เลยที่ว่าเป็นของต่างประเทศของคนไทยเนี่ยไปดูหมดเพราะอะไรเพราะเราต้องการเปรียบเทียบว่า ของเราเนี่ยมันดีจริงๆในเรื่องของระบบเนี่ยวันนั้นเนี่ยพอระบบมันมันดีเนี่ยทุกอย่างมันจะยั่งยืนไปชั่วลูกชั่วหลานได้ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะอยู่ไม่ไปไหนค่ะอยู่ไฮนี่แหละแต่ชอบเรียนรู้ชอบไปก๊อปปี้คนสำเร็จนะคะแต่ใจเราหนักแน่นนะคะเราทำไว้มาประมาณตอนนี้ไก่เข้าปีที่สองแล้วล่ะนะคะเราก็ไม่ไปไหนแต่ไปเปิดตัวหมดนะคะไปไปใครเชิญก็ไปไปเพราะอะไรเพราะเราไปเรียนการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดเราสามารถประยุกต์ใช้เฮ้ยเขาทำแบบนี้ก็สำเร็จเฮ้ยก็ทำแบบนี้ก็สำเร็จอะไรเงี้ยเราเวลาเราไปเจอผู้นำเนี่ยเราสามารถเอาความรู้ของเราเนี่ยไปใช้ให้กับคนนั้นคนนี้ได้ไก่เชื่อมั่นนะคะว่าไก่รักและศรัทธาให้แน่นอนแล้วก็ไก่ทำสวนทุเรียนของไก่เป็นทุเรียน ของไฮแน่นอนนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะขอขึ้นไหมพี่พิมพ์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณตั้งแต่โปรพิพัฒน์ นะคะ แล้วก็ลุงน้อย พร้อมด้วยท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอด แล้วก็พร้อมด้วยโค้ช อรไทยนะคะ ก็เดี๋ยวก่อน ท่านอรไทยคือท่านไก่เนี่ยนะคะ คือคนเดียวกันนะคะ ก็สวัสดีพี่น้อง ทุกคนนะคะ ตอนเช้านี้วันนี้ไม่เช้าแล้ว สายแล้วนะคะ ก็โดยเฉพาะ เราก็ คือพี่พิมพ์เนี่ยก็จะมีนัดกับท่านท่านผู้ที่มีประสบการณ์นะคะ ท่านผู้มีประสบการณ์ แล้วก็ผู้มีเขาเรียกว่า คือแต่ละท่านที่เชิญมาเนี่ยจะมีคุณค่าทางชีวิตของเขามาก เพราะว่ากว่าจะผ่าน กว่าจะผ่านมาผ่านมาพี่พิมพ์ไม่ได้เชิญ น้องๆที่เพิ่งเริ่มมาทำงานให้มาแชร์วิสัยทัศน์ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้น พี่พิมพ์ก็เลยไม่ทราบว่าป่านนี้ท่านยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเวลาเลยมา สิบห้านาที ก็พี่พิมพ์ก็จะเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะ เป็นคนที่ตรงเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวหาก่อนนะคะ ว่าท่านยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าคือแต่ละท่านแต่ละท่านก็จะมีอ่ายังอยู่โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย ก็ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่เริ่มรุนแรงขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่พิมพ์ก็ไม่เสียเวลาก็ไม่ต้องคุยต่อนะคะ เพราะว่าให้เชิญท่านก่อนแล้วกัน เพราะเวลาแต่ละท่านเนี่ยมีค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่วันนี้พี่พิมพ์จะเลิกที่แปดโมงครึ่งเนี่ยนะคะ ตามเวลาก็คงจะต้องเลทไป ซึ่งบางท่านที่จะต้องไปทำงาน หรือบางท่านมีนัด หรืออะไรก็อาจจะผิดพลาดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยพูดต่อวันนี้ เดี๋ยวพูดก่อนค่ะ สำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ท่านประสบการณ์ชีวิตท่านมากเลยนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ยังสาวอยู่มากเลยนะคะ สาวแล้วก็มีไฟมีพลังที่สำคัญเนี่ยค่ะ พี่พิมพ์ ศรัทธาท่านเพราะว่า คนเราเนี่ยถ้าเขาไม่ได้บุกป่าฝ่าดงหรือเขาไม่ดิ้นรนหรือเขาไม่ไม่ทำงานหนักหนาอะไรสาหัสสากรรจ์เนี่ยธุรกิจเขาจะไม่ยิ่งใหญ่ขนาดอย่างที่เราจะรู้ต่อไปนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไม่ธรรมดาเลย หลังจากตอนที่ท่านเข้ามาในเข้ามาในห้องโค้ชนะคะ พี่พิมพ์ก็รู้สึกโอ้ศรัทธามากไม่ว่าจะเป็นท่านดรหนึ่งฟ้า หรือท่านดรหนึ่งพันล้านนะคะซึ่งทั้งสองคนนี้จะเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาพร้อมกันเดี๋ยววันหน้าพี่พิมพ์ก็จะเชิญท่านดรหนึ่งหนึ่งฟ้าเหมือนกันนะคะแต่วันนี้เชิญท่าน อาจารย์หนึ่งพันล้านก่อนมาฟังแล้วกันค่ะว่าประสบการณ์ชีวิตของท่านเป็นเช่นไร และเราถึงแม้ว่าจะทำไม่ได้อย่างท่านหรอกค่ะ แต่เราก็ต้องยกย่องและศรัทธาผู้หญิงเก่งคนนี้นะคะค่ะงั้นช่วงนี้ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนนะคะได้พบกับ อาจารย์หนึ่ง หนึ่งพันล้านนะคะก็คือคุณดวงหทัยสวงโพค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะขอเรียนเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านอาจารย์กรณิสานะคะ และก็สวัสดีค่ะ ว่าที่เศรษฐีทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในห้องนี้ทำไมถึงบอกว่าทุกท่านคือว่าที่เศรษฐีคะไม่ได้ยืนยอนะคะ แต่เศรษฐีมักจะรีบตื่นแต่เช้าค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าทำมาหากินก่อนคนอื่น เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะค่ะ ตัวอาจารย์หนึ่งเองนะคะ ก็ปัจจุบันค่ะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ขายอสังหาอยู่ที่พัทยา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ภูมิใจมากที่สุดนะ คือที่บ้านน่ะไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวย ตั้งแต่ เกิดนะคะ ก็ฝ่าฟันมาแล้วก็ภูมิใจมากๆที่มีโอกาสได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินะ จากอินทรจักรนั่นคือเขาเรียกผู้บริหารฝ่าฟันอุปสรรคดีเด่นนั่นเองนะคะค่ะกว่าจะเติบโตในธุรกิจของการขายอสังหาขึ้นมาได้นะ บอกเลยค่ะว่า ทุกท่านค่ะ เมื่อก่อนไม่มีรถเลยนะ ก็ไปอยู่พัทยานะ มาอยู่พัทยาก็เช่ารถมอเตอร์ไซค์เนาะสองคนสามีอะค่ะ ทุกท่านเคยเห็นไหมคะเวลาบางคนอะมาเที่ยวหาดชายหาดก็จะจอดรถไว้ข้างทางถูกไหมคะริมทางเนาะค่ะ เนี่ยสองคนสามีภรรยาค่ะ เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ พิมพ์ใบปลิวอ่ะที่เกี่ยวกับคอนโดนะ แล้วก็ไป เอ่อเขาเรียกว่าไปติดไว้ตามหน้ารถนะคะนะคะเออบางคนน่ะ ก็ไม่ชอบให้เราติด แต่เราก็อยากได้ลูกค้าไงนะแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะ คือ สามีเราเนาะก็ ก็เป็นถึงด็อกเตอร์อะแต่ว่า เขาเรียกว่าจบสูงนะปริญญาโทถึงสองใบจบจากอเมริกาแล้วเราไม่ย่อท้อกับชีวิตอะ ก็ไปเอ่อเอาโอชัวนะไป ไปติด เอ่อที่ ที่ในห้างอะ ในห้างเนาะแล้วก็โดนยามไล่ โดนยามไล่ออก เอาก็แบบ เฮ้ยเราก็บอกว่าแต่เราไม่ย่อท้อนะก็ไล่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ทำอันไหนที่เราแอบไปไปติดได้เราก็ได้แอบนะเราก็ทำ จนอ่ะเราก็ เจอคุณหมอท่านหนึ่งนะ ท่านก็มีความเมตตาท่านก็เปิด ซื้อเราสองห้อง ชีวิตเริ่มเริ่มจากตรงนั้นเลยค่ะสองห้องที่เราขายได้ แล้วมันก็เริ่มเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราก็สามารถ เปิด บริษัทมีเงินก้อนหนึ่งเราก็ตัดสินใจเปิดบูธเลยค่ะเราไม่รีรอค่ะเราคิดว่าการที่เราอยากจะเติบโตในธุรกิจแต่ละธุรกิจค่ะมันจะต้องมีการนะเขาเรียกลงทุนเพิ่มเนาะเราก็ไปเปิดบูธพอเปิดบูธเราก็เริ่มหลัก ลูกน้องเนาะ จากลูกน้องค่ะเริ่มจากสามชีวิต กลายมาเป็นสี่สิบห้าชีวิต และเราก็มีบูธนะคะเอ่อทั้งหมดสิบห้าบูธใน เอ่อที่พัทยานะคะ ค่ะจากบูธเดียวเริ่มมานะเป็นสิบห้าบูธ ค่าใช้จ่ายในบูธนะคะในแต่ละเดือนเมื่อก่อนก่อนโควิดนะเรามีลูกน้องทั้งหมดสี่สิบห้าชีวิตเฉพาะค่าบูธนะคะจ่ายไปเดือนหนึ่งนะ บางเดือนสองล้านค่ะ บางเดือนเกือบสองล้านแต่ที่แน่ๆสองล้านนี่เป๊ะเลยค่ะนะคะแล้วไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆยังไม่รวมค่าลูกน้องนะคะอันนี้แค่ค่าบูธนะ คิดง่ายๆนะคะแล้วก็พอมาเจอโควิด ค่ะเราก็ได้มาเจอเอ่ออีกหนึ่งธุรกิจทางโลกออนไลน์ และในตอนนั้นนะคะบูธเราไม่สามารถเปิดได้ลูกน้องสี่สิบห้าชีวิตก็กระจัดกระจายออกกันไปหมดเลยนะคะ สุดท้าย เราอะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเราทำจริงทำจัง เมื่อมาทำสู่โลกออนไลน์เหมือนเดิมค่ะ โควิดทุกคนนอนอยู่กับบ้าน แต่เราสองคนสามีภรรยาไม่นอนค่ะไม่กลัวโควิดนะคะแต่กลัวอด ค่ะเพราะเราบูธเราเปิดไม่ได้อย่าลืมนะคะว่าถึงแม้เรามีเงินเยอะแต่สุดท้ายอ่ะคุณอย่าลืมนะคะเงินมันสามารถหมดได้ถ้าเราไม่ทำหามันเพิ่มเข้ามาใช่หรือใช่ถูกต้องไหมคะ เราสองคนสามีภรรยาทำเหมือนเดิมค่ะ ไป ตลาดนัด พิมพ์โบชัวนะไปแจกแต่เป็นโบชัวเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ ไม่ได้เกี่ยวกับอสังหาเพราะตอนนั้นอสังหาถูกปิดตัวลงนะแล้วก็ บริษัทเขาก็ปิดโครงการก็ปิดต่างๆเราก็ไม่สามารถขายได้ สุดท้ายเราก็ไปยืนอ่ะ ไปยืนแจกโบชัวใช้ไมโครโฟนเนี่ยประกาศนะ เชิญชวนคนนะเข้ามาเรียนขอเรียนต่างๆและเราก็สามารถค่ะประสบความสำเร็จได้ มีองค์กรค่ะ เป็นพันๆชีวิตอยู่ใต้องค์กร และสามารถคว้าเงินนะจากโลกออนไลน์ในช่วงโควิดอ่ะ สามารถคว้าเงินจากออนไลน์ ได้ถึงนะคะ บางเดือนนะ สี่แสนกว่าบาทบางเดือนสองแสน บางเดือนแสนกว่าบาทอย่าลืมนะทุกท่านค่ะมันในช่วงโควิดอ่ะแต่เราสามารถทำเงินแบบนี้ได้อ่ะ นะคะเรารู้สึกภูมิใจมากและเราคิดคำนวณดูแล้วนะเรากลายเป็นมนุษย์เงินล้านในช่วงโควิดนะคะสามารถคว้าเงินล้านในออนไลน์ได้ และ วันนี้ ค่ะ เราไม่รออะไรต่อไปแล้ว เรา นะคะไม่หวังเงินกระเป๋าเดียวเพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่า ไอ้กระเป๋าที่เราทำอยู่ตอนนี้อสังหาเนี่ย มันจะ ดีตลอดไปหรือเปล่าอย่าลืมนะคะ ปัจจุบันเนี้ย สภาวะเศรษฐกิจโลก มันถดถอยลงนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำได้อะค่ะ เราต้องคว้ามันไว้ก่อนแล้วมาทำและโชคดีมากๆนะ ต้องขอขอบพระคุณนะ ท่านดอกเตอร์หนึ่งฟ้านะก็เป็นเพื่อนกันนี่นะแล้วก็ได้นำพาให้เรามารู้จัก Hype Workshop และเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆเลยนะคะเพราะว่า วันนั้นค่ะมีโอกาส ได้คุยกับท่านประธานนะชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ของเรา ทำให้เรารู้สึกมีความ มั่นใจมากขึ้นกับที่นี่ค่ะ เพราะเมื่อเราได้คุยอันนี้เป็นคนคนหนึ่งนะคะบอกเลยค่ะว่าถ้าเราไม่มั่นใจ และเราไม่ชอบเราจะไม่อยู่ สุดท้ายได้คุยกับท่านประธานแล้วท่านประธานเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก ท่านเป็นคนที่ เราพูดแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราอยู่กับคนที่ใช่อ่ะ คนที่ไม่เห็นแก่ตัว ท่านเป็นผู้บริหารแต่ท่านให้ ให้ให้ผลตอบแทนเราเยอะมาก ถ้าเราทำเยอะเรามีสิทธิ์ได้เยอะ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำอีกที่ที่หนึ่งนะคะ เขาให้เราน้อยเรายังไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ และที่เนี่ย ให้เราอะมากอะ เฮ้ยแล้วเราอะ ถ้าเราทำมากเราก็มีโอกาสได้มาก double ทวีคูณ อันเนี้ยเราสองคนนะกับท่านดรหนึ่งฟ้าเนาะ ก็คุยกันพี่ ท่านดรหนึ่งฟ้าก็จะเป็นน้องนะก็จะเรียกเราว่าพี่ พี่หนึ่งเรา จับมือกัน เราต้องเติบโตจากไฮให้ได้ เราจะต้องคว้าเงินล้านจากไฮให้ได้ในเมื่อเราคว้าจากที่เก่ามาแล้วอะทำไมไฮอะให้เราขนาดเนี้ย และยังเป็นตลาดที่ใหม่และสดทุกท่านค่ะ ทุกท่านในห้องนี้ค่ะสามารถทำได้นะคะค่ะวันนี้เราเจอในที่ที่ใช่และข้อสำคัญที่สุด ทุกท่านปฏิเสธไม่ได้เลยสินค้าที่นี่ดีมากๆใช่หรือใช่ถูกต้องไหมคะ สินค้าที่นี่หลายท่านเลยค่ะที่นะ ได้ใช้มาแล้วและเราก็เห็นแล้วว่า สินค้าที่นี่ดีนะคะการตลาดก็ดีผลประโยชน์ผลตอบแทนก็สูง เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ เรา เป็นคนหนึ่งพูดง่ายๆว่าที่เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า ตลาดยังใหม่และสดเราไปที่ไหนที่ไหนคุยนะคะ เรายังสามารถเปิดตัวได้ง่าย ไม่เหมือนกับที่เคยทำที่อื่นมาก่อนเนี่ย เมื่อเราไปคุยเนี่ยทุกคนจะบอกว่ารู้แล้วรู้แล้วรู้จักแล้วอ๋ออ๋ออ๋อสุดท้ายเป็นไงคะเขารู้แล้วเราไม่สามารถอะที่จะไปต่อได้เพราะเขารู้แล้วไงคะ แต่วันนี้ เมื่อเราอะไปพูดถึงไฮเขายังไม่รู้โอ้โหเขานี้ค่ะมันเลย เราพูดได้เต็มที่เราบรรยายได้เต็มที่ เมื่อเราอะเรียนรู้ทุกวัน เราก็จะมีความรู้ ความรู้ว่าที่จากไฮเนี่ยค่ะเราสามารถ นำไปสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าให้กับตัวเราได้วันนี้ค่ะ ในปัจจุบันเนี้ยนะคะหลายท่านก็จะเห็นนะว่ามีเอ่อ โรคต่างๆเข้ามามากมายตอนนี้รู้สึกว่าโรคไข้หวัดใหญ่เนาะนะคะสายพันธุ์ใหม่ระบาดหนักมากเนี่ยค่ะเราไม่รู้หรอกค่ะว่า เมื่อไหร่ เราจะถูกปิดประเทศอีกหรือเปล่า แต่ถ้าตอนนี้ค่ะเรามีภาระมีกำลังนะคะ เรามีความรู้ความสามารถทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ โชคดีสุดๆเลยนะคะ ที่ ท่านได้อยู่กับ Hype Workshop วันนี้ค่ะ เราไม่ว่าท่านที่ทำงานประจำอยู่ หรือท่านที่มีกิจการอยู่เป็นของตัวเองนะคะวันนี้ค่ะ เรานะคะจับมือไปกับไฮ ไปด้วยกัน นะคะ รีบค่ะเราทำไฮ ให้เหมือนกับ ที่เราทำ ธุรกิจของเราให้ถือว่า Hype Workshop คือธุรกิจของท่าน และรับรองค่ะท่านสำเร็จไปแน่นอนนะคะ ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้มีโอกาสที่ดี อาจารย์หนึ่ง นี่ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้เนาะ ตื่นมาแต่เช้าแบบเนี้ยนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าที่เศรษฐี เศรษฐีนะเรานึกถึงเมื่อก่อนเนาะคนจีนเป็นไงคะ คนจีนเป็นอะไรที่ตื่นแต่เช้า นอนทีหลัง ปัจจุบันเนี้ยเราลองทำที่เนี่ยค่ะให้เหมือนที่ คนจีนเขาทำอะ เขาเติบโตได้เมื่อก่อนนะท่านเจ้าสัวซีพีเนาะค่ะท่านก็มาจากเสื่อปูนเสื่อผืนหมอนใบ แต่ท่านทำไมเติบโตได้ เพราะท่านเห็นโอกาส เห็นโอกาสอะไรท่านทำได้หมด นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้มีโอกาส ขอให้ทุกท่านรวยไปด้วยกันนะกับ Hype Workshop นะคะก็ตั้งใจนะคะวันนี้อยากจะบอกว่า ภูมิใจมากนะที่ตัวเองอ่ะได้เติบโตในธุรกิจตัวเองและก็ ขอบอกว่า วันหนึ่ง จะต้องคว้าเงินล้านจาก Hype Workshop ให้ได้ค่ะนะคะ จำชื่อผู้หญิงคนนี้ไว้นะคะอาจารย์หนึ่งพันล้านค่ะสักวันจะคว้าเงินล้านจาก Hype Workshop ให้ได้ ก็ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตแบ่งปันเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคืนไมค์ค่ะท่านอาจารย์
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ท่านอาจารย์หนึ่งพันล้านดวงกไทยทรงครูนะคะขอปรบมือดังๆมากๆเลยค่ะ สาวแกร่งที่มาเติมไฟเติมพลังให้กับพวกเราให้เวิร์กช็อป เพราะโอกาสที่ท่านจะได้เป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่ง่ายๆนะคะกว่าจะฝ่าฟันชีวิตมาแล้วยังไม่แก่นะคุณคุณนึกภาพ ทรัพย์สินมหาศาลที่มีอยู่แล้วกล้าลงทุนในการทำงาน พี่พิมพ์จึงบอกไงคะว่าหลังจากพี่น้องเราทุกคนที่ฟังอาจารย์นงรัตน์หมู่ปลอดบรรยายแล้วเนี่ยเราได้มีความสุขมากเกี่ยวกับสุขภาพเรา นะคะถูกไหม แต่เราต้องฟังคนที่มาแชร์ประสบการณ์ ว่าทำอย่างไรชีวิตเขาจึงประสบความสำเร็จ ทำอย่างไรกับเครือข่าย ที่จะเดินทางต่อไปข้างหน้า แต่ถ้าท่านเข้ามาเพียงซื้ออย่างเดียวก็น่าจะฟังเพราะอะไรไหมเพราะซื้ออย่างเดียวเนี่ยมันเสียตังค์นะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าฟังคนที่แชร์ประสบการณ์ฟังขั้นตอนต่างๆเฮ้ย ทำมั่งเว้ยเอาเงินคืนเอาสุขภาพได้สุขภาพแล้วเอาเงินคืน เนี่ยค่ะคือสิ่งที่สุดยอดที่สุดเพราะนั้นโอกาสที่เราจะได้เชิญ คนเก่งๆคนที่มีประสบการณ์มากๆอย่างเนี้ย พี่พิมพ์ไม่ได้ไปไปถึงไปบังคับเขาเลยนะพี่พิมพ์ต้องอ้อนวอนขอร้องอพอมีเวลาไหมคะเนี่ยพิมพ์อยากจะเชิญให้มาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟังในห้องสภากาแฟนะคะช่วงแปดโมงครึ่งอ่าอ่าอ่าก่อนจะปิดแปดโมงครึ่งแต่ประมาณแปดโมงสิบนาทีนะคะให้เวลาสิบห้านาทีนะคะแต่ว่าเลยไปเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร เห็นไหมเพราะพี่พิมพ์ต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะบางคนเนี่ยชอบพูดมาก พอชอบพูดมากปั๊บเดี๋ยวเราไปบังคับเขาเขาจะบอกว่าไม่เอาอ่ะให้เวลาน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นพี่พิมพ์ก็จึงบอกว่าเราจะเลิกที่แปดโมงสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเป็นวันจันทร์ที่ฮอตมาก ที่ได้เจอท่านอาจารย์หนึ่งพันล้านมาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังนะคะปลื้มปลาบปลื้มใจไหมคะกับผู้หญิงคนนี้ดูสิเนี่ยเก่งมากพี่พิมพ์ยอมรับเลยว่าขนาดแก่ๆพี่พิมพ์ก็ไม่เคยสู้ขนาดนี้แล้วเราก็ต้องดีใจกับการเสียน้ำตาของท่าน อาจารย์หนึ่งวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นยังไงท่านได้แน่นอน เงินล้านจากไฮเวิร์นช็อปท่านได้แน่นอนเลยค่ะการันตีนะคะอ่ะโอเคค่ะก็อาจะ ปลาบปลื้มใจนะคะแต่ละท่านที่เชิญมาเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวประกาศก่อน เดี๋ยวประกาศวันนี้ก่อน วันนี้เย็นห้าโมงเย็นอ่าวันนี้อ่าเนี่ยพี่พิมพ์จะเป็นคนกลาง เพราะฉะนั้นใครมีอะไรจัดที่ไหนยังไงเนี่ย พี่พิมพ์ต้องสื่อสารหมดเหมือนกับที่อาจารย์นงรัตน์บอกอะเราเป็นที่รวมใจรวมพลังกันอยู่ในไฮเวิร์นช็อป ไม่มีสายไหนทั้งนั้นทุกคนคือพี่น้องเราทั้งนั้นกินข้าวหม้อเดียวกันคือกินข้าวหม้อของท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมาก วันนี้เวลาเที่ยงค่ะก็ห้องแอดมินของอ่าคุณน้องสาวก็จะจัดประชุมนะคะแล้วก็พอสี่โมงเย็นห้อง High Success ของคุณน้องสาวก็จัดประชุม ส่วนห้าโมงเย็นนั้นห้องจิตประภัสสร ของอาจารย์ สริยาโภคศิลกุลท่านจัดของท่านเหมือนเดิมนะคะเราให้กำลังใจกันแล้ววันนี้ไฮไลท์หนึ่งทุ่มตรงค่ะมีการจัดห้องคนล่าฝันโดยทีมงานของอาจารย์นงรัตน์โมปลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใคร ตอนนี้ธุรกิจของเราที่ไฮเวิร์นช็อปเท่ากับปกติธุรกิจเราเนี่ยท่านประธานท่านทำเป็นออนไลน์ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราคิดเลยว่าถ้าเราออนไลน์เฉยๆเราจะเหมือน Shopee เราจะเหมือน Lazada แต่ตรงกันข้ามธุรกิจเราไม่ใช่เพราะของเรามีการปันผลคืนเพราะฉะนั้นเมื่อมีลักษณะแบบนี้คุณน้องสาวก็เลยจัดออนไลน์ขึ้นมาอีกภาคหนึ่งที่ช่วยพวกเรา ขณะเดียวกันทั้งฝั่งของเก่าที่เราทำกันอยู่โบราณโบราณกันมาก็เป็นออฟไลน์เพราะนั้นพี่พิมบอกเลยว่าไฮเวิร์นช็อปจะสุดยอดสุดฤทธิ์สุดเดชในปีหกเจ็ดเนี่ยเพราะมีทั้งออฟไลน์มีทั้งออนไลน์มีทั้งคนที่ทันสมัยมากและมีคนอย่างแม่พิมพ์อย่างเงี้ยเจ็ดสิบแปดสิบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันสุดยอดค่ะเพราะฉะนั้นเราโดยเฉพาะเนี่ยคุณนึกภาพไหมอาจารย์นงรัตน์ท่านปลาบปลื้มใจมากเลยที่ อ่า ซิมฟิโกนอ่าซิมฟิโกนมาตัวนั้นอาจารย์นงรักรอมานานเคยขายรวยมาแล้ว หยุดหายไป ท่านประธานไปเอามา เห็นไหมคะแล้ววันนี้เรามาฟังท่านโค้ช น้องอรไทยใช่ไหมคะวันนี้ก็เจอเอนไซม์อีกแล้วซึ่งตั้งแต่ สิบกว่าปีมาแล้วอะ แล้วท่านโค้ชอรไทยเนี่ยได้ใช้ได้กินได้จะโอ้ยสุดยอดมาก แล้วท่านประธานก็ไม่เอามาอีกแล้วเพราะฉะนั้นเรามาทีหลังสุดยอดมากที่อยู่ไฮเวิร์นช็อปขอให้มั่งมีสีสุขทุกคนเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ ท่านผู้มีประสบการณ์จะมาแสดงวิสัยทัศน์เป็นชาวใต้ค่ะก็เป็นอ่าอ่าก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะที่ท่านอาจารย์ธิติภาท่านก็ชื่นชม คุณกอเดฟลอนิอารานินะคะซึ่งพรุ่งนี้ ท่านจะมา แชร์วิสัยทัศน์ในการทำงานว่าตอนเนี้ย สายงานท่านพี่พิมพ์เนี่ยฟังท่านพูดเมื่อต้นปีเนี่ยท่านมีสามสิบคนตอนนั้นนะคะที่อยู่ห้องอ่าอ่าที่พี่พิมพ์เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นในฝ่ายของ อ่าที่ช่วยเหลือในส่วนของเป็นที่ปรึกษาบริษัทนะ แต่ปรากฏว่าพอต่อมาตอนนี้ท่านมีสมาชิกใต้สังกัดท่านเป็นพันแล้วค่ะ เพราะนั้นแต่ละท่านที่พี่พิมพ์เชิญมาไม่ใช่พี่พิมพ์เชิญเฉพาะคนที่เก่งอย่างเดียวนะแล้วไม่มีผลงานพี่พิมพ์ก็ไม่เอาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเกิดน้องก็ไปถามอุ้ยเก่งมากเลยมีสายงานเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อผมเพิ่งมียี่สิบคนหรอกพี่พิมพ์ไม่เชิญนะคะนะคะให้ท่านเป็นผู้นำของท่านไปแต่ขณะเดียวกันถ้าท่านใด ที่เป็นผู้นำจริงๆและมุ่งมั่นที่จะทำกับให้ตลอดไปเหมือนพี่พิมพ์อย่างเงี้ยเหมือนอาจารย์นงรัตน์แบบเนี้ยที่ประกาศตัวแบบเนี้ย แจ้งชื่อได้ค่ะแล้วก็มีทีมงานสักหกสิบสี่คนอ่าสักห้าสิบคนขึ้นไปประมาณเนี้ย